เราเดินทางมาจากสนามบินเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบีย กับสายการบินซาอุเดียนะคะ บินมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เครื่องบินก็แตะรันเวย์แล้ว แล้วก็เคลื่อนตัวช้าๆไปตามรันเวย์เพื่อเข้าไปจอดเทียบกับอาคารผู้โดยสารนะคะ เดี๋ยวรอติดตามพวกเราไปนะคะว่าเมื่อเราไปถึงอาคารผู้โดยสารแล้ว เราจะทำยังไงไปที่ไหนกันต่อ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ เราลงจากเครื่องบินมาแล้วนะคะ เดินตามทางเชื่อมเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ เราจะเห็นป้ายบอกว่าสายพานรับกระเป๋า เที่ยวบินนี้ให้ไปรับกระเป๋าที่สายพานที่สิบหกนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคนมารับนี่ค่ะ ก็จะมีมายืนรอถือป้ายอยู่ตรงนี้ เมื่อสักครู่ที่เราเดินออกมานะคะ เราจะเห็นที่มีป้ายเขียนบอกว่าไปสายพานรับกระเป๋า แล้วก็ไปทางออก แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตามป้ายรับกระเป๋านะคะ ด้านหน้าเราก็มีหลายป้ายบอกทางนะคะ เชื่อมต่อเที่ยวบิน เคาน์เตอร์เปลี่ยนเครื่อง เคาน์เตอร์เปลี่ยนเครื่อง เชื่อมต่อเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศนะคะ แล้วก็เดินไปมีป้ายช่องทางพิเศษ Visa on Arrival แล้วก็ผู้โดยสารขาเข้า ลูกศรชี้ไปทางขวามือนะคะ ไปค่ะ เราเป็นผู้โดยสารขาเข้านะคะ เราก็เลี้ยวขวาค่ะ ผู้โดยสารขาเข้าที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ต้องลงทะเบียนเข้าประเทศไทย โดยปกติลงทะเบียนออนไลน์มาล่วงหน้า สามวันนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนผู้โดยสารที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาล่วงหน้าก็มาทำบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวเขามีแท็บเล็ตบริการอยู่บริเวณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ หลังจากที่เราสแตมป์เข้าเมืองมาแล้วนะคะ หรือผ่าน passport control หรือตรวจพาสปอร์ตเข้ามาตรงนี้แล้ว ก็มาที่ห้องโถงรับกระเป๋าค่ะ ตรงนี้จะเป็นสายพานรับกระเป๋านะคะ ก็มาดูว่าเราจะรับกระเป๋าสายพานที่เท่าไหร่จากเที่ยวบินที่พวกเรามานะคะ แต่วันนี้สำหรับพวกเราไม่ได้รับกระเป๋าก็หาทางเดินออกไปเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินออกมานะคะ ทางออก B ค่ะ ทางออกเขาจะมีทางออก A B และ C นะคะ ส่วนเราออกมาตรงช่อง B ตรงกลางๆนี่แหละค่ะ เดินออกไปนะคะ ใครมีสิ่งของต้องสำแดงก็ไปพบเจ้าหน้าที่เลย แสดงสิ่งของที่นำมา แต่ถ้าใครไม่มีก็เดินเข้าช่องนี้นะคะอ่ะเราไม่มีอะไรที่ต้องสำแดงเดินออกไปเลยค่ะ เดินออกมาตรงทางออก B นะคะ พอเดินออกมาตรงนี้อยู่ระหว่างประตูทางเข้าทางออกที่ห้าและที่หก ถ้าใครจะไปทางออกที่แปดก็เดินไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ดูบรรยากาศผู้โดยสารขาเข้าที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันนี้นะคะ ก็ดูแล้วยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ อยู่ข้างในก็คือยังไม่หนาแน่นมากนักเช่นเดียวกันนะคะ จากชั้นสองที่เราเข้ามาถึงนะคะ เราก็เดินลงบันไดเลื่อนมาที่ชั้นที่หนึ่งเลยค่ะ ชั้นที่หนึ่งทางฝั่งประตูแปด ก็จะเป็นศูนย์อาหาร Magic Food Point แล้วก็เป็นที่ขายตั๋ว รถที่จะไปเกาะช้างเกาะกูด หรือว่าไปพัทยาไปหัวหินอะไรประมาณนี้ หรือรถรับส่งเข้าไปภายในกรุงเทพนะคะ